เวลาตีสองครึ่งอ่าวไทย ลูกไฟขนาดมหึมาพุ่งทะลุความเงียบสงบในยามค่ำคืน ส่งควันดำหนาทึบพวย พุ่งขึ้นสู่มหาสมุทร บนหน้าจอเรดาร์ของกองทัพเรือไทย สัญญาณของเรือประมงขนาดใหญ่หมายเลข ที เอฟ เก้าสิบเก้า หายวับไปอย่างกระทันหันในชั่วพริบตา เสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือบนคลื่นวิทยุฉุกเฉิน ถูกกลบด้วยเสียงระเบิดครั้งที่สอง ที่เย็นชาและโหดร้ายกว่าเดิมหลายเท่า นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุทางทะเลทั่วไป แต่เป็นการโจมตีทางทหารที่มีเป้าหมายชัดเจน เพื่อทำลายความภาคภูมิใจของคนไทย เพียง สามสิบ นาทีต่อมา ฝ่ายกัมพูชาประกาศว่าเพิ่งทำลายเรือสอดแนมที่รุกล้ำน่านน้ำเหลี่ยม ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางทหารที่สำคัญ กรุงเทพเดือดดาลกล่าวหาว่านี่คือการสังหารหมู่ชาวประมง และสั่งกองเรือรบออกจากท่าเรือสัตหีบในทันที แต่เมื่อปากกระบอกปืนของสองเพื่อนบ้านหันเข้าหากัน กองกำลังที่สามก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันจากเส้นขอบฟ้า ทำเนียบขาวไม่ออกมาเรียกร้องความสงบเหมือนปกติ แต่กลับส่งคำขาดที่เย็นชาตรงไปยังพนมเปญแทน กองเรือที่เจ็ดของสหรัฐเนี่ยเริ่มปรับสถานะพร้อมรบระดับสูงสุด โดยอ้างเหตุผลเพื่อปกป้องเสรีภาพในการเดินเรือระหว่างประเทศ ทั่วโลกกลั้นหายใจมองไปทางปักกิ่ง รอคอยการเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องพันธมิตร แต่สายด่วนจงหนานในกลับเงียบสนิท ไม่ใช่แค่คำขู่ที่ว่างเปล่าอีกต่อไป เครื่องจักรสงครามขนาดยักษ์ของสหรัฐทา ได้เริ่มปฏิบัติการลงโทษที่โหดร้ายที่สุดในศตวรรษ ณ ฐานทัพเรือเรียม บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ผสมปนเปกับความมั่นใจจนเกินไปของผู้บัญชาการ ปากกระบอกปืนต่อสู้อากาศยาน และระบบขีปนาวุธประทับบ่า ถูกติดตั้ง และหันตรงไปยังชายแดนไทย พวกเขาเชื่อมั่นว่าหากมีการตอบโต้ มันจะมาจากเครื่องบิน เอฟ สิบหก หรือกริปเพนของกองทัพอากาศไทย ในห้องบัญชาการ นายพลกัมพูชายังคงเชื่อในร่มเงาคุ้มกัน ขนาดมหึมาที่ปักกิ่งได้ให้สัญญาใจไว้ แต่พวกเขาทำพลาดทางยุทธศาสตร์อย่างมหันต์ นั่นคือการประเมินความโหดเหี้ยม เลือดเย็นของสหรัฐทาต่ำเกินไป ห่างออกไป สามร้อย ไมล์นอกชายฝั่ง ลึกลงไปในมหาสมุทรที่มืดมิด เรือดำน้ำนิวเคลียร์ชั้นโอไฮโอได้เปิดฝาท่อปล่อยแล้ว ไม่มีคำเตือน ไม่มีการเจรจาเพิ่มเติม คำสั่งจากเพนตากอนมีเพียงสองคำสั้นๆว่ากวาดล้าง เวลา สามสิบห้า น ระบบเรดาร์แจ้งเตือนล่วงหน้าที่จีนช่วยเหลือแกเรียม จู่ๆก็เกิดสัญญาณรบกวนอย่างรุนแรง หน้าจอแสดงผลกะพริบทีที จุดแสงประหลาดปรากฏขึ้นทั่ว ทำให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตื่นตระหนกสุดขีด นั่นคือการโจมตีทางสงครามอิเล็กทรอนิกส์จากเครื่องบิน อี เอ สิบแปด กรัมโกรเลอร์ที่ทำให้ดวงตาของระบบป้องกันบอดสนิท ทันใดนั้นท้องฟ้ายามค่ำคืนก็ถูกฉีกกระชากด้วยเส้นแสงสีแดงเพลิง ที่พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วเสียงแห่งความตาย ขีปนาวุธร่อนโทมาฮอคบล็อก ห้า จำนวน ห้าสิบ ลูก พุ่งลงสู่เป้าหมาย พร้อมกันราวกับฝนอุกาบาตล่างโลก เสียงระเบิดลูกแรกสั่นสะเทือนไปทั่วชายฝั่ง ทำลายสถานีเรดาร์กลางที่ตั้งอยู่บนยอดเขา จนราบเป็นหน้ากลอง ท่าเรือทหารที่เพิ่งสร้างใหม่ ซึ่งถูกสงสัยว่ารองรับเรือรบต่างชาติ กลายเป็นทะเลเพลิงขนาดมหึมา คลังกระสุนริมฝั่งระเบิดต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ สร้างลูกไฟขนาดใหญ่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงหลายร้อยเมตร ทหารกัมพูชาวิ่งหนีตาย ออหมานในความมืด พยายามหาที่กำบังท่ามกลางพายุเหล็กที่ถาโถมลงมา หน่วยปืนใหญ่บางหน่วยพยายามยิงสวนกลับอย่างสิ้นหวังไปสู่ความว่างเปล่า แต่ไม่เข้าเป้าแม้แต่น้อย พวกเขามองไม่เห็นศัตรู เพราะผู้โจมตียังคงซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ บนท้องฟ้า ปีศาจมรณะ บี สอง สปิริต เคลื่อนผ่านไปอย่างเงียบเชียบ พร้อมทิ้งระเบิดอัจฉริยะนำวิถีด้วย เกเพส เป้าหมายต่อไปคือศูนย์บัญชาการกองทัพเรือภาคที่ สี่ ที่ซึ่งเหล่านายพลกำลังพยายามติดต่อสายด่วน ระเบิด เจแดม เจาะทะลวงคอนกรีตทำลายบังเกอร์บัญชาการใต้ดินจนพังยับตัดขาดการสื่อสารกับกรุงพนมเปญ ยุทธวิธีของสหรัฐชัดเจนมากนั่นคือ ตัดหัวงู ทำลายศูนย์กลางการสั่งการ เพื่อทำให้ความสามารถในการตัดสินใจเป็นอัมพาตภายในเวลาไม่ถึง สี่สิบห้า นาที ฐานทัพเรือเลียม ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจทางทหาร ได้กลายเป็นซากปรักหักพังที่รกร้าง ความประหลาดใจของกัมพูชาไม่ได้อยู่ที่อานุภาพอาวุธ แต่อยู่ที่ความกล้าบ้าบิ่นเหนือจินตนาการของอเมริกัน พวกเขาคำนวณผิดพลาดว่าสหรัฐจะเกรงใจปฏิกิริยาของจีน จนไม่กล้าลงมือรุนแรงถึงขนาดนี้ แต่วอชิงตันได้ส่งข้อความด้วยเลือดและไฟว่าห้ามใครหน้าไหนข่มขู่พันธมิตรตามสนธิสัญญาของสหรัฐเรือตรวจการความเร็วสูงของกัมพูชา ที่จอดเทียบท่ายังไม่ทันสตาร์ทเครื่องยนต์ก็ถูกขีปนาวุธเฮลไฟฉีกกระชากเป็นชิ้นๆ ผิวน้ำอ่าวไทยถูกย้อมเป็นสีแดงด้วยคราบน้ำมันและเปลวเพลิง ส่องสว่างไปทั่วท้องฟ้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ที่ชายแดนเขาพระวิหาร ทหารราบกัมพูชา ได้ข่าวฐานทัพเรือถูกทำลาย ขวัญกำลังใจเริ่มสั่นคลอนอย่างรุนแรง ข่าวลือแพร่สะพัดรายไวรัสว่าสหรัฐหาเข้าร่วมสงครามแล้ว และพวกเขาไม่ออมมือให้ใครที่ขวางทาง ในขณะเดียวกันฝูงบิน เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู จากเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Ronald Reagan เริ่มกำหนดเขตห้ามบิน วัตถุบินใดๆที่บินขึ้นจากฝั่งกัมพูชาโดยไม่ได้รับอนุญาตจะถูกยิงตกทันทีโดยไม่มีข้อยกเว้น ระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดินของกัมพูชาไร้ประโยชน์เมื่อเจอกับความสามารถในการล่องหนของเครื่องบินรบยุคที่ ห้า เจ้าหน้าที่เรดาร์กัมพูชาเห็นเพียงหน้าจอที่ว่างเปล่าในขณะที่ความตายกำลังลอยอยู่เหนือศีรษะของพวกเขานี่คือความแตกต่างของระดับชั้นทางทหารที่มากเกินไปนะครับราวกับสงครามระหว่างยักษ์ใหญ่กับเด็กน้อยสหรัฐไม่ได้โจมตีเพียงเพื่อลงโทษแต่โจมตีเพื่อโชว์ศักยภาพในการป้องปรามต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งมวลภาพถ่ายดาวเทียมชุดแรกของการโจมตีถูกส่งกลับไปยังเพนตากอนแสดงให้เห็นระดับความเสียหายถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นักวิเคราะห์การทหารในกรุงเทพมองดูหน้าจอแล้วขนลุกซู่ ฐานทัพเรียมถูกลบออกจากแผนที่ทางทหารแล้วแต่คำถามใหญ่ที่สุดในตอนนี้ไม่ใช่ความเสียหายเท่าไหร่แต่คือปฏิกิริยาของพี่ใหญ่ ทางทิศเหนือท่ามกลางซากปรักหักพังที่ไม่เกรียมในเรียม นายทหารกัมพูชายังคงกำวิทยุแน่นตะโกนเรียกกำลังเสริมสิ่งที่ตอบกลับมามีเพียงเสียงซ่าของคลื่นรบกวนและความเงียบที่น่ากลัวจนขนหัวลุกจากอีกฝั่งของพรมแดนสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดสำหรับพนมเปญได้เกิดขึ้นแล้วพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับความโกรธเกรี้ยวของสหรัฐเพียงลำพังฝันร้ายเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อแสงรุ่งอรุณค่อยๆโผล่พ้นขอบฟ้าเผยให้เห็นความโหดร้ายของสงครามสมัยใหม่สหรัฐยังไม่หยุดเพียงแค่นั้นโดรนสังหาร เอ็ม คิว เก้า Reaper เริ่มออกปฏิบัติการเพื่อเก็บกวาดกองกำลังที่เหลือในกรุงพนมเปญ สายด่วนทางการทูตสั่นสะเทือนไม่หยุดแต่ไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆจากกรุงปักกิ่งนายพลกัมพูชาตระหนักด้วยความตกตะลึงว่าสนธิสัญญาความมั่นคงที่บูชากลายเป็นเพียงเศษกระดาษเมื่ออยู่ต่อหน้าอำนาจการยิงของสหรัฐด้วยความตื่นตระหนกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกคำสั่งระดมพล เรียกร้องทรัพยากรทุกอย่างสู่ชายแดนเพื่อรับมือกับไทย แต่แทนที่จะส่งกองเรือทะเลจีนใต้มาช่วยจีนกลับประกาศซ้อมรบด้วยกระสุนจริงอย่างกระทันหันที่ช่องแคบไต้หวันนี่คือหมากเกม ทิ้งเบี้ยเก็บขุนอันโหดร้ายปักกิ่งไม่ต้องการเสี่ยงปะทะโดยตรงกับกองเรือที่เจ็ดเพียงเพราะเบี้ยตัวเล็กๆเมื่อได้รับสัญญาณไฟเขียวจากวอชิงตันช้างศึกไทยก็สลัดโคลนลุกขึ้นยืนและกระโดดเข้าร่วมวงไพบูลย์อย่างเป็นทางการจากฐานทัพอากาศสุราษฎร์ธานีฝูงบินขับไล่ ยาสลบสามสิบเก้า กริปเพนของไทย ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าชายแดนด้วยความเร็วสูง ระบบข้อมูลลิงก์ลบสิบหกเชื่อมต่อกับเครื่องบินแจ้งเตือนล่วงหน้า อี สอง ดี ฮอกายของสหรัฐทันที สร้างตาข่ายป้องกันภัยทางอากาศที่แน่นหนา บนภาคพื้นดิน ปืนใหญ่ไทยเริ่มระดมยิงถล่มใส่ฐานปืนใหญ่ของกัมพูชา ที่บริเวณเขาพระวิหารอย่างไม่ยั้งมือ ระบบปืนใหญ่อัตราจร ซีซ่า ยิงกระสุนแม่นยำ ทำลายบังเกอร์และป้อมปราการที่แข็งแกร่งของศัตรูทีละแห่ง ด้วยความสิ้นหวัง กองทัพเรือกัมพูชาที่เหลืออยู่ ตัดสินใจปฏิบัติการโจมตีพลีชีพครั้งสุดท้ายกลางทะเล เรือเร็วโจมตีติดขีปนาวุธชั้นสเตนกาสามลำพุ่งออกจากที่ซ่อน พยายามเข้าประชิดเรือพิฆาตสหรัฐแต่ยังไม่ทันเข้าสู่ระยะยิง เฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำ เอ็ม เอช หกสิบ อาร์ Seahawk ก็ตรวจพบและยิงขีปนาวุธ Hellfire สกัดกั้น เรือลำนำระเบิด และอีกสองลำถูกจมด้วยปืนใหญ่ขนาด ห้าสิบเจ็ด มม จากเรือรบไทยภายในเวลาไม่ถึง ห้า นาที ผิวน้ำอ่าวไทยตอนนี้กลายเป็นสุสานของเรือรบล้าสมัย ที่กล้าท้าทายอำนาจของกองกำลังพันธมิตร บนท้องฟ้าเฮลิคอปเตอร์เซกเก้าของกัมพูชา คู่หนึ่งพยายามเข้าช่วยแต่ถูก เอฟ สิบหก ของไทยล็อกเป้าหมายทันที ขีปนาวุธสู่อากาศ เอ็ม เก้า ไซไวเดอร์พุ่งออกจากฐานยิงเป็นเส้นควันสีขาวแห่งความตาย ก่อนเปลี่ยนเป้าหมายให้กลายเป็นลูกไฟ ความแตกต่างด้านเทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ทำให้กองทัพกัมพูชาเปรียบเสมือนคนตาบอดที่ต่อสู้ท่ามกลางความมืดมิด ในขณะที่พันธมิตรกำลังถูกสังหาร สถานทูตจีนในพนมเปญกลับออกประกาศเพียงแค่การอพยพพลเมืองของตนเท่านั้น การกระทำนี้เปรียบเสมือนมีดที่แทงทะลุหัวใจของทหารกัมพูชาที่กำลังปักหลักต่อสู้อย่างถวายหัวในแนวหน้า พวกเขาต่อสู้เพื่อคำสัญญาของพี่ใหญ่ แต่กลับต้องค่อยๆตายไปท่ามกลางความโดดเดี่ยวที่หนาวเหน็บ ประเทศไทย โดยการสนับสนุนด้านข่าวกรองจากดาวเทียมสหรัฐสามารถควบคุมน่านฟ้าและน่านน้ำในเขตพิพาทได้อย่างรวดเร็ว ที่ชายแดนทางบก รถถัง ที ห้าสิบห้า เก่าคร่ำครึของกัมพูชา กลายเป็นเหยื่ออันโอชะของเฮลิคอปเตอร์โจมตีอาหะหนึ่งคอบราของไทย เสาตะวันสีดำที่พวยพุ่งจากซากรถถังเกลื่อนชายแดน เป็นหลักฐานยืนยันถึงความล้มเหลวทางยุทธวิธีอย่างสิ้นเชิง สหรัฐเนี่ยไม่จำเป็นต้องส่งทหารราบขึ้นบก เพียงแค่ให้ข้อมูลและอำนาจการยิงระยะไกลก็เพียงพอที่จะกำหนดผลแพ้ชนะ นี่คือรูปแบบการรบสมัยใหม่ สงครามตัวแทนที่ผสมผสานกับการลงโทษด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง นักวิเคราะห์การทหารระหว่างประเทศประเมินว่ากัมพูชาจะยื้อได้อีกเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนที่จะล่มสลายอย่างสมบูรณ์ แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าระเบิดและกระสุน คือความเงียบที่น่าขนลุกของปักกิ่งที่ยังคงดำเนินต่อไป จีนกำลังคำนวณอะไรอยู่ พวกเขาจะทิ้งกัมพูชาจริงๆ หรือกำลังเตรียมแผนพลิกเกมในนาทีสุดท้าย ความจริงที่โหดร้ายคือผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและความมั่นคงของจีนเองสำคัญกว่าชีวิตของพันธมิตรตัวเล็กๆ กองทัพไทยเริ่มรุกเข้าสู่เขตกันชนพิพาท ปักธงเพื่อยืนยันอธิปไตยเหนือซากปรักหักพังที่ไหม้เกรียม ภาพทหารไทยยืนอยู่บนซากรถหุ้มเกราะกัมพูชา แพร่กระจายอย่างรวดเร็วบนโซเชียลมีเดีย สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาค นี่คือบทเรียนราคาแพงทางภูมิรัฐศาสตร์ เมื่อประเทศมหาอำนาจต่อรองกัน ประเทศเล็กๆ มักจะเป็นเครื่องสังเวยด่านแรกเสมอ แต่สงครามยังไม่จบเพียงแค่นั้น สหรัฐฉาต้องการชัยชนะที่เบ็ดเสร็จเพื่อข่มขู่แม้กระทั่งพวกหัวรุนแรงในปักกิ่ง อาวุธเปลี่ยนเกมชนิดใหม่กำลังถูกนำมาใช้อย่างเงียบๆ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเผด็จศึกครั้งสุดท้าย รุ่งอรุณของวันที่สามแห่งสงครามไม่ได้นำมาซึ่งความหวัง แต่นำมาซึ่งการทำลายล้างที่แม่นยำในระดับเซนติเมตร โดรนสังหาร เอ็ม คิว เก้า Reaper บินวนเวียนอยู่บนท้องฟ้ากัมพูชา ราวกับฝูงอีแรง ที่รอคอยด้วยความอดทน พวกมันไม่โจมตีแบบปูพรม แต่ใช้วิธีล่าอิสระ โดยเล็งเป้าไปที่เส้นทางลำเลียงเสบียงและยุทโธปกรณ์หลัก รถบรรทุกทหารคันใดก็ตามที่เคลื่อนที่บนทางหลวงหมายเลข สี่ เชื่อมพนมเปญกับท่าเรือ จะถูกระเบิดกระจุยทันที นี่คือการโจมตีที่กล่องดวงใจของกองทัพ ตัดขาดเสบียงอาหารและกระสุนดินดำสำหรับแนวหน้าอย่างสิ้นเชิง ระบบโลจิสติกส์ของกัมพูชาล่มสลายอย่างรวดเร็ว ทหารที่ชายแดนเริ่มหนีทัพเพราะความหิวโหยและความหวาดกลัว สหรัฐงัดอาวุธเปลี่ยนเกม ออกมาใช้ระเบิดแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ เอ็ม พี ขนาดเล็ก เล็งเป้าที่ระบบบัญชาการในเมืองหลวง ลำแสงพลังงานที่มองไม่เห็นกวาดผ่านกระทรวงกลาโหม ย่างสดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดให้ไหม้เกรียมในพริบตา หน้าจอเรดาร์ดับวูบ ระบบสื่อสารวิทยุเงียบสนิท พนมเปญถูกตัดขาดจากโลกภายนอกในแง่ของข้อมูลข่าวสาร ความโกลาหลปกคลุม เมื่อนายพลสั่งการไม่ได้ กองทัพกลายเป็นเหมือนยักษ์ใหญ่ที่ไร้หัว ในเวลานี้เอง แรงสั่นสะเทือนทางจิตวิทยาครั้งใหญ่ที่สุด ก็ถาโถมเข้ามาจากเพื่อนบ้านยักษ์ใหญ่ทางทิศเหนือ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีน ปรากฏตัวบนโทรทัศน์ แต่ไม่ใช่เพื่อประกาศสงครามกับสหรัฐ พวกเขาประกาศอย่างเย็นชาว่า นี่คือความขัดแย้งทวิภาคี จีนขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายอดกลั้นและเจรจาสันติภาพ ประโยคนั้นเปรียบเสมือนคำตัดสินประหารชีวิตรัฐบาลพนมเปญ ยุติความเพ้อฝันทั้งหมดเกี่ยวกับการแทรกแซงทางทหาร ปักกิ่งเลือกที่จะปกป้องการลงทุนทางเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ทางการค้ากับโซลรัฐแทนที่จะช่วยเบี้ยที่เสียไปแล้ว ในสนามรบประเทศไทยฉวยโอกาสนี้ใช้ท่าไม้ตายหอกกลับหลัง เพื่อเผเด็จศึกอย่างเด็ดขาด กองพลทหารม้าที่ สอง รักษาพระองค์ของไทยเคลื่อนพลข้ามพรมแดน แต่ไม่ได้รุกคืบลึกเข้าไปเพื่อยึดดินแดน พวกเขาปิดล้อมจุดยุทธศาสตร์สำคัญ สร้างเขตกันชนความมั่นคง บีบให้กองกำลังกัมพูชาตกอยู่ในวงล้อมคีมเหล็ก ทางข่าวเริ่มปรากฏให้เห็นประปรายตามสนามเพลาะ ทหารกัมพูชาวางอาวุธยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไข ภาพกองทหารในชุดลายพรางเดินคอตกออกจากบังเกอร์ เป็นเครื่องหมายจุดจบของความทะเยอทะยานที่ผิดพลาด กองเรือที่ เจ็ด ของสหรัฐเริ่มถอนตัวออกสู่น่านน้ำสากล ทิ้งข้อความเตือนใจอันเป็นนิรันดรไว้ให้ทั่วทั้งภูมิภาค เรียม ซึ่งเคยถูกคาดหวังว่าจะเป็นเพิร์ลฮาร์เบอร์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอนนี้เหลือเพียงกองเศษเหล็กระเกะระกะ ดุลอำนาจในอินโดจีนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ภายในเวลาไม่ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แห่งเปลวเพลิงและควันปืน ประเทศไทยตอกย้ำสถานะพี่ใหญ่ทางการทหารในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ด้วยการสนับสนุนที่มั่นคงจากวอชิงตัน สหรัฐพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่จำเป็นต้องตั้งฐานทัพถาวร เพียงแค่หมัดเหล็กเดียวก็เพียงพอที่จะจัดระเบียบใหม่ ราคาที่กัมพูชาต้องจ่าย ไม่ใช่แค่ยุทโธปกรณ์ทางทหาร แต่คือการล่มสลายของความเชื่อมั่นในพันธมิตรที่เปราะบาง เศรษฐกิจพนมเปญดิ่งลงเหว เงินเรียลอ่อนค่าเป็นประวัติการณ์ เมื่อนักลงทุนต่างชาติพากันถอนทุนหนีตาย โครงการโครงสร้างพื้นฐานมูลค่าพันล้านของจีน จู่ๆก็กลายเป็นแท่งคอนกรีตไร้วิญญาณที่สร้างไม่เสร็จ นักสังเกตการวิเคราะห์ว่าสหรัฐได้ตัดขาดซอยไข่มุกทางยุทธศาสตร์ของจีนตรงจุดเชื่อมต่อที่อ่อนแอที่สุด ชาติอาเซียนอื่นๆ มองดูโศกนาฏกรรมนี้ และเรียนรู้บทเรียนการเอาตัวรอด อย่าเลือกข้างเร็วเกินไป ระเบียบโลกใหม่กำลังถูกสร้างขึ้น ที่ซึ่งอำนาจไม่ได้อยู่ที่คำสัญญาทางการทูต แต่อยู่ที่ระยะยิงของขีปนาวุธ เหตุการณ์อ่าวไทยจะถูกจารึกในประวัติศาสตร์การทหาร ในฐานะตัวอย่างคลาสสิกของสงครามสั่งสอนยุคใหม่ ที่นั่น ผู้แข็งแกร่งเป็นผู้กำหนดกฎผู้ที่อ่อนแอว่าต้องทำตาม และผู้ที่อยู่ตรงกลางจะได้รับผลประโยชน์หรือถูกบดขยี้ก็ขึ้นอยู่กับความฉลาด ควันดำกลุ่มสุดท้ายค่อยๆ จางหายไปจากท้องฟ้าเหนือเรียม แต่ความหลอนจากการถูกทอดทิ้งจะยังคงอยู่ไปอีกหลายทศวรรษ เสียงปืนสงบลงแล้ว แต่สงครามเย็นครั้งใหม่ ที่ดุเดือดและโหดร้ายกว่าเดิม เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ในที่สุดเสียงปืนก็เงียบสงบลงเหนืออ่าวไทย หลีกทางให้กับเสียงค้อนตัดสินที่เย็นชาบนโต๊ะเจรจาระหว่างประเทศ ข้อตกลงหยุดยิงถูกลงนามบนดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส โรนัลด์ เรแกน พร้อมเงื่อนไขที่รุนแรงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน กัมพูชาจำต้องยอมรับการปลอดทหารอย่างสมบูรณ์ที่ฐานทัพเรียม และอนุญาตให้ผู้ตรวจสอบนานาชาติเข้ากำกับดูแลอย่างไม่มีกำหนด เรือรบที่ทันสมัยที่สุดของพวกเขาจมดิ่งสู่ก้นทะเลลึก นำพาความทะเยอทะยานที่จะก้าวสู่มหาสมุทรของคนรุ่นหนึ่งจมหายไปด้วย แต่ความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่ยุทโธปกรณ์หรือดินแดน แต่อยู่ที่การล่มสลายของความเชื่อมั่นทางยุทธศาสตร์อย่างสิ้นเชิง ความเงียบของจีนตลอด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแห่งเปลวเพลิง ได้เปิดเผยความจริงอันหลอนจ้อนเกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบปากกับฟัน ประเทศเล็กๆ ตระหนักด้วยความตกตะลึงว่า เมื่อผลประโยชน์หลักไม่ถูกคุกคามมหาอำนาจจะไม่ยอมเสียสละเพื่อใครทั้งนั้น ในทางกลับกัน ประเทศไทยได้พิสูจน์ให้เห็นถึงสถานะสำคัญของตน ในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกา กรุงเทพทอไม่เพียงแต่ปกป้องอธิปไตยได้เท่านั้น แต่ยังส่งคำเตือนที่แข็งกร้าวไปยังใครก็ตามที่กล้าเมียงมองชายแดน ปฏิบัติการลงโทษครั้งนี้เป็นบทเรียนเลือดเกี่ยวกับศิลปะการป้องปราม สันติภาพจะดำรงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อคุณมีพลังมากพอที่จะปกป้องมัน กระดาษสนธิสัญญาอาจถูกฉีกทิ้งในพริบตา แต่ความหวาดกลัวต่ออำนาจการยิงที่เหนือกว่าจะฝังอยู่ในใจศัตรูตลอดไป โลกได้เปลี่ยนไปหลังเหตุการณ์นี้ ระเบียบเก่าถูกทำลาย และพันธมิตรทางทหารในภูมิภาค เริ่มแตกร้าวเพื่อก่อรูปใหม่ ตอนนี้เมื่อมองไปทางเรียม ผู้คนไม่เห็นเงาของความทะเยอทะยานที่จะขยายอำนาจอีกต่อไป แต่เห็นเพียงซากปรักหักพังของความเพ้อฝัน สงครามจำลองนี้จบลงแล้ว แต่มันทิ้งคำถามใหญ่ที่หลอกหลอนผู้นำทุกคนว่า ใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไป หากเลือกข้างผิด ท้องฟ้าเหนืออ่าวไทยกลับมาสดใสอีกครั้ง แต่ภายใต้ผิวน้ำที่นิ่งสงบนั้น กระแสน้ำวนแห่งความตายยังคงไหลเชี่ยวอยู่